ตอนนี้ชิงชิงนอนยาวได้ สิบ ชั่วโมงแล้วนะ อุปสรรคของการนอนยาวที่แพรเจอเองจากประสบการณ์เนี่ยก็คือ หนึ่ง คือเขาสะดุ้งแล้วเขาจะตื่นเลยห่อตัวก็ไม่ได้เพราะมันเลยวัยแล้ว สอง คือห่มผ้าเนี่ยเขาจะปัดผ้าออกตลอดแล้วเวลาเราห่มให้เขาใหม่อ่ะบางทีเขาจะตื่นด้วย สอง ข้อนี้นะแพรก็เลยเลือกใช้ถุงนอน ถุงนอนเนี่ยมีประโยชน์ในการนอนยาวมากๆสำหรับชิงชิงนะแพรจะใส่ให้เขาทุกคืนเลย ข้อดีข้อที่ หนึ่ง คือมันเป็นสัญญาณที่จะทำให้เขารู้ว่าต้องนอนแล้ว พอใส่ถุงนอนปุ๊บก็จะเริ่มเคิมๆเพราะว่าถุงนอนมันสบายมากๆ มันเป็นแบบ feel นุ่มๆหนาๆทุกคน สอง ก็คือใช้แทนผ้าห่มได้เลย จะช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายเขาให้อุ่นตอนนอนด้วย เพราะว่าผ้าห่มอะยังไงเขาก็เอาขาปัดถุงนอนนี่คือดีสุด สาม ก็คือจะช่วยลดการสะดุ้ง เพราะว่ามันเหมือนห่อตัวเขาอยู่อะซึ่งจะทำให้เขาอะนอนยาวแบบมีคุณภาพมากขึ้น ถุงนอนที่แพรใช้นะก็จะเป็นของ Snow Owl แพรมี สาม สีเลยเป็นสีชมพูหมดเลย ซึ่งลายที่แพรชอบที่สุดก็จะเป็นลายคอลเลกชันที่เพิ่งออกเลยนะทุกคนน่ารักมากๆ รุ่นที่แพรใช้จะเหมาะกับเด็กอายุ หกถึงสิบสอง เดือน เป็นรุ่นหนานะ แต่ว่านุ่มมากใส่แล้วไม่ร้อน นุ่มแบบว่าพ่อกับแม่เนี่ยอยากใส่เองเลย แล้วก็จะเป็นแขนสั้นแบบนี้
อีกข้อที่แพรชอบอะคือเขาจะซ่อนหัวซิปไว้ตรงนี้ด้วยทุกคน มันก็จะไม่บาดจริงๆเวลาใส่ แล้วเราก็ติดกระดุมแป๊กแบบนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นนุ่มๆไปหมดเลย ไม่โดนหน้าลูกแน่นอน
แพรแนะนำมากๆสำหรับแม่ที่กำลังจะฝึกลูกนอนยาว เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่ช่วยให้ลูกเนี่ยนอนยาวได้ไวขึ้น พิกัดแพรซื้อที่ร้านปูนิตาเบบี้เลยจ้า